สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม junqko เหมือนเดิม และครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้บอกเพื่อนๆไป ในคลิปเอลิเซียใช่ไหมว่าผมจะมารีวิวเฮเลเนีย อเวกนะ แล้วผมก็ไม่ได้ทำนะครับ แล้วครั้งนี้ก็มีสนิปเปอร์ อเวกเข้ามา ผมก็เลยจับ2ตัวนี้มารีวิวพร้อมกัน เนื่องจากว่า2ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่สาย arena นะ ผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับว่าตัวนี้น่าทำไหมตัวนั้นมันดียังไง หรือว่าแบบควรเก็บหินไว้รออะไรอย่างนี้ มาเริ่มกันที่เฮเลเนียนะครับผม เฮเลเนียเนี่ยถ้าไม่ได้ใส่ costume นะครับ จะหน้าตาเป็นเช่นนี้นะ ก็อลังการ ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าให้ทำนะครับ มือใหม่ อะไรอย่างเงี้ย มือใหม่ที่แบบว่ามีหินจำกัดก็ควรจะทำนะครับเฮเลเนีย เพราะว่าการลงปราสาทเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าได้แต้มเยอะเนี่ยคุณก็ สามารถเอาแต้มเนี่ยไปซื้อธาตุทำตัวอื่นๆได้ว่องไว ซื้อใบเลือกไว้ต่อจิ๊กซอว์ หรือว่า ขาดอาหารเนี่ยกดอาหารนะ กดตัว3ดาวมาใช้นะครับ ก็แต้มปราสาทเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะเฮเลเนียเนี่ยจะช่วยให้คุณได้แต้มเยอะขึ้นนะครับผม ด้วย skill passive นี้นะครับ skill passive เนี่ย อันแรกเนี่ยคือจะกัน skill 3เป้านะครับ มันดียังไง 3 เป้าคือ ในปราสาทระดับยากนะครับ จะมี ชานเชลเลอร์กับ ใครวะอารากอนนะครับ ที่เป็น skill 3 เป้าที่ fix damage แรงมากๆนะครับผม แล้ว มันไม่ได้ทะลุไง ก็ใช้เฮเลเนียเนี่ยกันได้โคตรเยี่ยมครับ แถมยังกัน skill คริสใช่ไหม3เป้า การ skill ลาเชลนกฟินิกการ skill ใครวะสไปซ์นะครับ3เป้า ประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ยคือข้อดีนะ สำหรับ passive อันแรกนะครับ อันที่2เนี่ยก็ ต้านทาน debuff ที่มีผลลดค่าทั้งหมด หมายถึงว่า พวกเวลาลุกหรือว่าชันเชลเลอร์อะไรเงี้ย เวลาลุกมันปาหอกมาเนี่ย def คุณก็จะลดใช่ไหม แต่อันเนี้ยพอมีเฮเลเนียก็จะไม่ติดพวกนั้นนะ หรือว่าลาเชลใช้ฟินิกมานะครับ จะลดเกาะลดอะไรเนี่ย คุณก็จะไม่โดนเลย อันนี้คือดีมากๆครับ เพราะไม่งั้นคุณโดน ชันเชลเลอร์เสียบพื้นเข้ามานี่คือ damage หายเลยนะครับผม และแถมยังลดโอกาสติดบล็อกของศัตรูลดบล็อกอีกนะครับ ฉะนั้นคุณก็จะมีโอกาสตี ทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับ 6 turn เลยนะ ทั้งสอง 3อันเนี่ย ผ่านไปแล้วนะครับกับ passive แค่ passive ก็ครบเครื่องแล้วนะครับ มาดู skill ล่างนะครับ skill ล่างเนี่ย ก็เป็น skill ที่ทำการโจมตีหมู่นะครับ 90% แล้วก็ดูดเลือดนะ ก็ ค่อนข้างเยี่ยมนะครับ เพราะว่า พอดูดเลือดเข้ามาในเฮเลเนียก็จะยืนได้นานขึ้นนะครับ และแถมยังลดพลังโจมตีของเป้าหมายอีก 40% 2 turn ก็เห็นไหมมันครบเลย ลงปราสาทเลยนะครับผม ดูดเลือดด้วยตัวเองก็ไม่ตายครับ ไป ปุ้ม เนี่ยครับ skill ไม่ได้ดูรุนแรงครับ แต่ว่า แจ่ม โอเค skill บนเนี่ยเป็น skill กางโล่หรือ buff ตัวเองนะครับ ก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยบล็อก 100% 3 turn นะครับ แล้วก็ยังดูดตีนนะครับ เหมือนอีวานเลย และเพิ่ม def ให้ตัวเองอีก 50% ก็ เป็น skill ไว้ช่วยเพื่อน นะ แล้วตัวเองก็ถึกโคตรๆครับ เพิ่ม def บล็อก 100% อีก อ่ะ skill Awake ก็เป็น skill buff เหมือนกันนะ ก็คือมันจะ buff กันลดค่าความเสียหายกายภาพ 60% 6 turn แล้วในปราสาทเนี่ย ไม่มีตัวไหนที่ตีเป็นเวทนะครับผม เซเว่นไนท์เนี่ยเป็นกายภาพหมด ลูกน้องก็กายภาพ ฉะนั้นอันนี้ดีมากๆครับ ลดไป 60% 6 turn นะครับ โคตรแจ่มนะ และยังเพิ่มโอกาสติดบล็อกด้วย 50% ทั้งทีม ถือว่าเป็น skill ที่แบบโคตรช่วยนะ ปึ้งอลังการนะครับผม และนี่ก็คือเฮเลเนียนะ เฮเลเนียเนี่ย เดี๋ยวขอดู item แนะนำหน่อย ก็ในนี้เขาบอกว่าให้ใส่ cri นะครับ กับเลือด เฮเลเนียเนี่ยใส่อะไรก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำว่าใส่เร็วสักอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็เป็น cri ก็ได้ครับ หรือจะใส่จุดอ่อนก็ได้ คือ มันไม่ต้องเน้น speed อะไรเยอะนะครับ ทำ damage ไป ส่วนเกราะเนี่ยแน่นอนครับ ใส่เลือดไปเลย เน้นเลือดเน้นๆนะครับ ให้มันถึกยืนนานๆ เพราะมันมีเพิ่มบล็อกอะไรอยู่แล้วครับ ตัวเองก็ไม่ต้องโต้ เพราะตัวเองไม่ค่อยได้มี damage อยู่แล้วนะ ส่วนประดับเนี่ยก็ใส่พวกเลือดนั่นแหละครับ เอาแบบยืนนานๆ ส่วน gem เนี่ยก็ใส่พวก ดูดเลือดอะไรก็ได้นะครับ นะ อัตรา cri ก็ได้ให้มันออก cri เพื่อดึง turn อะไรอย่างนี้นะ ก็ว่ากันไปนะครับ ถือว่าสมควรทำมากๆครับเฮเลเนียเนี่ย โอเคผ่านไปแล้วครับ มาต่อมาครับ ตัวที่เพิ่ง awake ล่าสุดนะครับ ก็คือสนิปเปอร์นั่นเอง แตกต่างจากเกาหลีค่อนข้างพอสมควรนะ ตัวนี้เนี่ย ความน่าทำนะครับ ก็ ประมาณ 8 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ เพราะว่า คือมันเป็นตัวล่าบอสนะครับสนิปเปอร์เนี่ย แล้วก็ ตัวที่ไว้ตีบอสเนี่ย ตีมังกร ตีปราสาทอะไรเงี้ย มัน ตอนนี้มันมี 3 ตัวแล้วนะครับ ก็คือเซอิน จูพี่ เรลลอน เอ้ย 4 สิ แล้วก็มีเฟิงเยี่ยนอีกตัว เป็น 4 ตัวนะครับ และสนิปเปอร์ก็เข้ามาเป็นตัวที่ 5 แล้วเขาบอกว่าสนิปเปอร์เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ตีบอสนะครับ เรามาดูว่ามันตีบอสยังไง skill แรกนะครับ <coughs> skill passive ก็คือมันจะกันกายภาพ4 turn คล้ายๆกับเซอินแต่เซอินเป็นกันเวท4 turn นะครับ ก็บอสเนี่ยส่วนใหญ่ตีเป็นกายภาพใช่ไหมน่าจะกายภาพหมดนะครับ ก็กัน4 turn ส่วนมังกรตีเป็นเวทนะก็ จะโดนธรรมดา เซอินน่าจะดีกว่านะครับสำหรับมังกร กายภาพ4 turn และอันที่2เนี่ยก็เพิ่ม crit rate ให้ทีมนะครับ 50% อันนี้ก็แจ่มก็คล้ายๆกับสไปซี่อะไรพวกนี้นะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย อันนี้ peak มากนะครับคือ เพิ่มค่าความเสียหายจากตนเองอีก 80% ไอ้ 80% เนี่ยมันจะเหมือนกับของเดลลอนของคาม่าของลีน่าอะไรอย่างนี้นะคือมันจะทับกันแต่อันนี้มัน 80% เลยนะเยอะมากๆและแต่เพิ่มแค่ตนเองนะครับ ก็คือ ถ้าใส่สนิปเปอร์คุณไม่ต้องเอาเดลลอนไปก็ได้ครับไม่ต้องเอาเดลลอนไป boost อะไรอย่างนี้ ก็คือแบบจะแรงคนเดียวอะไรอย่างนี้นะทีมไม่ต้องแรงก็ได้สนิปเปอร์แรงคนเดียว ประมาณนี้ครับผม <coughs> มาดู skill ต่อไปครับ skill ล่างเนี่ย 250% 1 ตัว แล้วก็เป็นแบบ cri 100% นะครับเหมือน skill ของลินของคาม่าอะไรอย่างนี้นะแต่นี้คือเป็นเป้าเดียว อ่ะ เนี่ยครับเมื่อก่อนจะเป็น skill 4 เป้าหรือ 5 เป้านี่แหละ นะครับก็นี่เหลือเป้าเดียวแล้วยิงกันไปรัวๆ skill บนก็ 200% 1 ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่า2 hit 2 hit หมายความว่ากลายเป็น 400% เลยนะครับและยังทะลุ def ด้วย def 1 ล้านก็ยิงเข้า 400% เต็มๆเหมือนกันนะครับ skill นี้แรงมากครับบอกเลยว่าแรง ยิงทีเป็นแสนนะครับ skill บนนะครับผม skill บนอะไรล่ะ skill Wake เป็น 500% นะครับ ยิ่งกว่า skill เมื่อกี้นะ1 ตัวเหมือนกัน และทำให้ reset cooldown ของตัวเองหมดเลยนะครับผม แล้วก็ทำค่าความเสียหายนะ เหมือนเพิ่ม crit damage นะครับ 50% 4 turn ก็คือแบบพอ skill นี้ปุ๊บ crit damage คุณเพิ่ม skill ล่างที่ cri 100% ก็โคตรแรงใส่แหวน crit damage ใส่ gem crit damage คือแบบ cri โคตรแรงครับ ยิงกันไป คือมันจะสามารถทำเป็น combo ได้ครับ สมมติคุณยิง skill ล่างใช่ไหม ต่อด้วย skill บน พอยิง2 skill นี้เสร็จ skill Awake มากด skill Awake skill Awake เสร็จก็มาใช้2 skill นี้คือติดต่อกัน5ทีเลยเป็นของสนิปเปอร์คนเดียวเลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครที่แบบหินไม่พอจะเก็บไว้รอตัวอื่น ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะใช้เฟิงเยี่ยนหรือว่า เดลลอนเซอินอะไรเงี้ยคือมันก็ทำ damage ได้พอสมควรแล้วนะครับแต่ถ้าอยากแรงขึ้นไปอีกก็สนิปเปอร์เป็นทางเลือกที่ดี หรือใครติ่งก็ควรจะทำนะครับ น่ารักดีเหมือนกัน costume ก็แบ๊วๆ ก็ ที่มันบอกว่าเหมาะกับลงบอสนะครับ คือบอสเนี่ยมัน 10 นาทีมันก็กลายเป็น super boss แล้ว เป็นบอสสีดำมันก็สู้ไม่ไหวแล้วใช่ไหมแต่สนิปเปอร์เนี่ยยิงได้ 5 skill เลยครับทีเดียวก็คือจะแบบทำ damage ช่วงต้นเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ก็คือ นั่นแหละเน้นรีบทำ damage ให้เยอะที่สุด เท่าที่ทำได้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจถ้าใครชอบความแรงความสะใจแบบเป้าเดี่ยว3 skill เลยอะไรเงี้ย อ่ะจัดมาผมก็ทำมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวถ้าว่างเนี่ย ผมจะลองทำคลิปตีปราสาทด้วยเฮเลเนียหรือว่า คลิปลงบอสด้วยสนิปเปอร์ให้ดูแล้วกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงลาไปก่อน หวังว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจได้นะครับว่าควรทำไหมควร เอาไปใช้ยังไงหรือถ้าเกิดใครยังไม่รู้ก็เข้ามาถามในแฟนเพจหรือคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ โอเค ลาไปก่อนครับบ๊ายบายอย่าลืม Subscribe ด้วยนะ